นี่นะเราใช้
ฝากร้านโตเกียวยักษ์ ยี่สิบบาท
มาดูกันครับผม
แก้วไม่มี
สวัสดีกันเพื่อนณขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดวัดกกกากไปนัดวันเสาร์ตอนเย็นครับผม เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาแนะนำร้าน โตเกียวยักษ์ครับผมอันเบลเลอร์เลยยี่สิบบาท เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ นี่ทางร้านก็เข้าเข้าร่วมโครงการด้วย
เดี๋ยวไหมครับได้เลยจ้าร้อนๆเลยครับวันหมูหยองพี่เก๋ามีจ้าสั่งได้จ้า
แม่ค้าหวัดดีพ่อค้าหวัดดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับ กำลังทำกันเลยเนาะ ตัวนี้กำลังทำอะไรนะคุณแม่ค้า
ก็จะเป็นปูปูอัดหมูสับไข่แล้วก็ไส้กรอกหมูสับไข่
อืม นี่มาขายที่นี่วันไหนกันบ้างเนี่ย
มีวันพุธกับวันเสาร์
มีวันพุธกับวันเสาร์ตั้งแต่กี่โมงกี่โมงฮะ
ก็เริ่มตั้งแต่บ่ายสาม ถึงทุ่มหนึ่ง
อ๋อโอเค นี่ตอนนี้กำลังใส่ไส้แล้วนะ
ครับ จะมีหมูจะมีหมูทุกทุกอันมีหมูมีไข่ทุกอันครับ
แล้ว อ๋อ โอเค แล้วปกติขายที่ไหนอ่ะบอกกันหน่อย
ก็ไปทั่ว
ไปทั่วเลยนะ
ครับไปทั่ว
นี่กำลังใส่แล้ว มีที่ไหนบอกไปเรื่อยๆเลยฮะบอกไป
ก็มีวัดฉิม
วันไหนแล้วก็เวลาฮะ
เวลาก็ปกติก็สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงไปถึงตลาดก็ประมาณทุ่มหนึ่งเลิก
โอเค
จะร้านที่สาม
ตัวนี้เป็นอะไรฮะเนี่ย
อันนี้เป็นปูอัดตัวนี้
ไม่ไม่ที่ที่บีบเนี่ย
อ๋อมะเขือเทศ
มะเขือเทศนะอ๋อตายแล้วมะเขือพระนี่เอง ตัวนี้เป็นอะไรฮะ
มายองเนส
มายองเนสนะ นี่ถามแบบไม่รู้กันเลย อุ้ยอันนี้ไฮไลท์เลยอะไรนะ
แม็กกี้ แม็กกี้
แม็กกี้โอ้ ไม่อร่อยเลยตัวเนี้ยตัวเด็ดเลย
พริกไทย
พริกไทยนะ
ได้เลยได้เลย
อืม เข้าได้เลยจ้า
มีปูอัดกับไส้กรอก อันนี้ปูอัดกับนี้ นี่ก็ไส้กรอก กี่อันเลย เดียว
อันเบลเลอร์เลยนะจ๊ะ คุณแม่ค้าแล้วไอ้กระดาษห่อนี่เขาเรียกกระดาษอะไรฮะ
กระดาษธรรมดา
ไม่ไม่เวลาเราไปซื้ออ่ะ
เป็นกระดาษปกคอเสื้อ
ฮะ
ปกคอเสื้อ
กระดาษปกคอเสื้ออ๋อแล้วขายยังไงอ่ะ
เขาขายมัดละร้อยห้าสิบห้า
ร้อยห้าสิบห้าบาทเนาะ
ประมาณห้าร้อยใบ
มีห้าร้อยใบโอ้ซื้อได้นะแถวไหนร้านที่ขายกล่องพวกไปอะ
ไม่ร้านที่ขายพวก
ขายพวกสิ่งพิมพ์อะไรพวกเนี้ยสั่งสั่ง
อืมโอเคพวกกล่องโฟมอะไรพวกเนี้ยนะ
ก็ได้จะถูกกว่า ปกติปกติ
ใช้เวลานานไหมอ่ะ
ไม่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 ถึงห้าทีปกติจะมีพริกเผาหมูหยองด้วย
ไม่ถึงนะ อ่าฮะ
อ่า
นี่นี่
ลูกค้าสั่งเราถึงจะทา
อ๋อนี่เรามีน้ำพริกเผาหมูหยองแล้วมีอะไรอีกบอกกันเรื่อย
เนี่ย ก็ปกติจะมีไส้หวานแต่บังเอิญไส้หวานนี่นานๆจะมีคนมาสั่ง
ๆอ๋อ
แต่ว่ามันเสียสามวันก็เสียเลยต้องทิ้งเลิก
อืมอืม อ๋อโอเค กาวที่มันอืดๆหน่อยนะใช่
ง่ายๆง่ายๆไว้ก่อน
อีม่วงไม่ใส่ไว้ถ้าเก้าไหน
นี่นะก็ไปเรียงไว้ก่อนนะ อ๋อนี่ทำมากี่ปีแล้วเนี่ยคุณแม่ค้า
สองปี
สองปีแล้วนะ กระทะมันเลยอ่ะ กระทะนี่ใบเท่าไหร่อะเนี่ย
ชุดหนึ่งสามพันแปด
สามพันแปดนะนี่
สองปีแล้วนะ
สองปีแล้วนะเผื่อเพื่อนๆสนใจ
เพราะว่า ราคามันมีขึ้นมีลงตอนนี้เหล็กแพง
อืม ความยาวก็ประมาณสองฟุตได้
ใช่ใช่ใช่
นี่นะเราใช้คนคนคน ตัวนี้เป็นแป้งอะไรคุณแม่ค้า
แป้งสาลี
ฮะ
แป้งสาลี
แป้งสาลีนะโอเค ตอบได้เท่าที่เท่าที่ตอบนะฮะ
ขับขายแล้วขวด
นี่วิธีการห่อต้องห่อแบบนี้นะต้องวางเฉียง โอ้ อันนี้มันดีกว่ากระดาษโรตีนะเนี่ย
ดีกว่าก็มันช่วยพยุงทรง
อืมใช่ใช่เพราะมันให้ทรงได้
กระดาษโรตีโรตีห่อยาก
ใช่อันนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ ด้านนี้ก็ห่อกันเรื่อยๆ
ร้อนนะ
พม่าชอบกิน
อืมพม่าชอบกินนะ
เดี๋ยวไม่ถามแล้วร้อนเลยจ้า หวานหมูหยองที่เขาไส้กรอกสั่งได้จ้า เดี๋ยวครับร้อนๆเลยจ้าได้เลยครับยี่สิบจ้า
นี่นะ
หวานหมูหยอง
ทางด้านนี้ก็ทำเรื่อยๆทางด้านนี้ก็ตีไข่แล้วรอ
เดี๋ยวครับได้เลยครับร้อนๆเลยครับหวานหมูหยองพี่สาวมีจ้าพี่สั่งได้จ้า
อืม สั่งได้เลยนะจ๊ะ แล้ววันหนึ่งนี่เราแบบ
เดี๋ยวครับได้เลยครับ
วันหนึ่งนี่ประมาณเท่าไหร่คุณพ่อค้าประมาณขายได้ประมาณสักกี่อันนะ
วันหนึ่งก็
แบบพีคๆเลยอ่ะ
ก็ประมาณนัก ร้อยร้อยร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบอันนะโอ้ยไม่ธรรมดาเนี่ย ร้อยห้าสิบคูณยี่สิบนี่ก็สามพันแล้วนะ
ครับ
โอ้
พอได้พอได้
พอได้นะ
แต่ตอนนี้ของมันแพง
แต่ว่าตอนนี้ของมันแพง
หมูไข่ทุกอย่างแพงหมด
ต้อง อ๋อใช่มันขึ้นหมด
กระดงกระดาษ
อืมใช่ใช่
มะเขือเทศพริกเผาเมื่อก่อนเจ็ดสิบบาทเดี๋ยวนี้ขึ้น
ใช่ เท่าไหร่แล้ว
ขึ้นมาเป็นเก้าสิบเนย
เก้าสิบแล้วนะเนยเท่าไหร่แล้ว
จากห้าสิบห้าเป็นเจ็ดสิบ
อ๋อแล้วเนยนี่เป็นเนยอะไรเนยเค็มหรือเนยจืดเนยเค็มใช่ไหม
เป็นเนยเค็ม
เนยเทียมแต่เป็นเนยเค็มโอเค ตัวนี้ก็ได้ที่แล้วนะ
หวานหมูหยองพี่สาวมีพี่สั่งได้จ้าร้อนๆเลยครับ สวัสดีครับ ไส้กรอกกวาด
นี่ทำกันใหม่ๆเลยร้อนๆ
ยานเนย
ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะตอนนี้
เดี๋ยวไหมครับร้อนๆเลยจ้าได้เลยครับ หวานหมูหยองพี่สาว จะพี่ร้อนๆเลยครับ หวานหมูหยองพี่สาวมีจ้าสั่งได้จ้า เดี๋ยวไหมครับร้อนๆเลยครับยี่สิบจ้า หวานหมูหยองพี่สาวมีนะครับสั่งได้นะครับ เดี๋ยวไหมครับยี่สิบจ้า ตอนนี้หมูก็ ลดลงมาปกติมัน
โลเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้มันร้อยสิบ
ร้อยสิบ
หมูหมูสับนะ
หมูสับนะโอเค แล้วไอ้หมูชิ้นน่ะ
หมูชิ้นสองร้อยตอนนี้ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
โตเกียวครับได้เลยนะครับยี่สิบจ้า
เลือกเลยจ้า
โตเกียวครับยี่สิบจ้าได้เลยจ้าร้อนๆเลยครับ
เลือกเลยจ้า
ได้ครับมีปวดกับไส้กรอกจ้า
โอ้ค่ะ
เอาแบบนี้เนาะได้เลยร้อนๆได้ครับ
กลิ่นหอมเลยตอนนี้
ร้อนนะครับ
กลิ่นแม็กกี้นี่โหน่ากินมากเลย <laughs> เออกลิ่นแม็กกี้เนี่ยเตะจมูกมากเลย
เนาะนะ กินกับไข่ดาว
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ นี่นะลูกค้ากลับมาเพิ่มนะ
ครับผมนะครับ
เดี๋ยวถ้าอร่อยกลับมาอีกนะจ๊ะ นี่ก็ได้ที่แล้วนะ
เดี๋ยวครับพี่ได้เลยจ้ายี่สิบจ้า
เลือกได้เลยจ้า
ไม่ไม่ร้อนเลยครับ
แล้วก็ม้วน
ดูใหม่ พับขึ้นมา
นี่พับขึ้นมาแล้วก็กด
เดี๋ยวไหมครับได้เลยจ้าปวดหมูหยองพี่สาวมีจ้า
แล้วก็ม้วน อืม
ก็เหมือนกับสอดเข้าไปนะ
อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรอะที่เครื่องมือที่ใช้อยู่เนี่ย
เกียง
เกียงอันนั้นก็เกียงอ๋อแต่ว่าแบบโค้งนะ
ใช่
ไอ้แบบแบบองศา
แบบตรง
คล้ายๆที่ตักไอ้เนี่ยขนมหม้อแกง ค่ะ
ใช่ใช่คล้ายๆกัน
เอออย่างนี้เขาเรียกอันเท่าไหร่อย่างนี้ราคา
อันนึงก็ประมาณ
ถ้าจะ
ห้าสิบ
ห้าสิบบาท
เพราะมันเป็นมันเป็นสแตนเลส
ซื้อได้แถวไหนอะ ซื้อได้แถวไหนคุณไหมคะ
ทั่วไป
ทั่วไปเลย ร้านพวกเบเกอรี่อะไรพวกเนี้ยนะ
ใช่ค่ะ
อุปกรณ์เบเกอรี่อ่ะ
เดี๋ยวไหมครับยี่สิบจ้าร้อนๆเลยจ้า
นี่ก็ลงเรื่อยๆนะลงเรื่อยๆเลย
มาเลยครับได้เลยครับ
นี่ก็ทำกันต่อเรื่อยๆ ตัวนี้เป็นอะไรฮะเนี่ยเมนูอะไร
อันนี้เป็น ก็จะเป็นปกติหน้าหน้าหน้าแบบเมื่อกี้อะครับสวัสดีครับได้เลยจ้าพี่
อืม เลือกเลยจ้า
โอเค ยานดี โอเคไส้กรอกหมดเลยเนาะ ร้อนเลย พี่เผารอแป๊บหนึ่ง เอาพี่เผารอได้เนาะ ไม่รอไม่เป็นไรครับโอเคเอาเป็นทั้งหมด สองอันเนาะ ได้เลยครับร้อนๆเลยครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับผม โอเคจ้าพี่ได้เลยจ้ายี่สิบจ้า ได้เลยครับร้อนๆเลยนะครับไม่ใหม่เลยจ้ายี่สิบจ้า
เลือกเลยจ้า
มีปวดมีไส้กรอก ปูอัดเหรอกี่อันเอ่ย ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับผม โอเคครับร้อนๆเลยจ้าพี่ได้เลยจ้าปวดหมูหยองพริกเผาไส้กรอกสั่งได้จ้าไม่บายเลยครับ ได้เลยครับ
มีไส้กรอกกับปูอัดเอาอะไรดีคะ มีไส้กรอกแล้วก็มีปูอัด ปูอัด
เกี่ยวไหมครับร้อนๆเลยจ้ายี่สิบจ้า ไม่บายเลยครับ เกียวจ้าละร้อยเลยจ้าได้เลยจ้าขวดหมูหยองพริกเผามีพี่สั่งได้ครับยี่สิบยี่สิบจ้า
อันนี้ยังไม่ได้ใช่ไหม
ได้แล้ว
อ๋อจะไป
โตเกียวครับละร้อยเลยครับได้เลยจ้าพี่ไม่ใหม่เลยจ้าฝากร้านโตเกียวยักษ์ ยี่สิบบาทนะครับ มาอุดหนุนกันที่ วัด โกกกากได้ เฉพาะวันพุธเสาร์นะครับสองวันอันนี้ได้เลยนะครับมีพุธกับเสาร์นะครับ
อืม
แล้วก็วัน อังคารพฤหัสศุกร์ อาทิตย์ผมก็จะไปวัดชัยฉิมพีจรัญสิบสามนะครับ
ไส้กรอกนั้น
โอเค
ถ้า อร่อยก็แวะมาอุดหนุนกันนะครับ
เป็นตลาดนัดเย็นเนาะ
ครับตลาดนัดเย็นครับ
โอเคยังไงวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับผมสวัสดีแม่ค้าด้วยครับผม
ค่ะ
ขอบพระคุณสำหรับการรับชมและติดตามครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องอา หลง ฟู้ดดี้ด้วยนะครับกับรายการมาดูกันสวัสดีครับผม มาดูกันครับผม